อ๋อ
โอ้ยอีหลีว่ะดิโอ้ย
ไม่นอนลูกแล้ว
ไห้อีหลี
ไห้น้ำยังไง
ไม่รอดลูก
ขอที่จูนนะครับ
อย่าให้ได้ก่อนสิหอยน้ำ ให้อีหลีโอ
ตั้งแต่เกิดมาหัวจะเห็นกันว่าท่าน ครั้งครั้งแรกนั่นนี่ คือตั้งแต่เกิดมาหัวจะเห็นกัน
ถ้าจะถ้าจะได้เห็นหน้ากัน
เยี่ยม
ผู้ไหนนี่ผู้ไหนนี่
มาหาแม่ชินจังแล้วเอาหาแม่ชินจัง
แม่แม่สิจัง
แม่ชินจัง พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก
โอ้ยโซ่เนี่ย
พ่อแม่ลูก
หาอาหาไหม หาอาไหม มา
พ่อแม่ลูก
ใจเย็นนะคะมาหาคุณอา
ไปน้ำตัวคนดีๆหยอกลูกกันนะแบบนี้
เฮ้ย
ไม่ร้องเลยพูดจะสั้นเดี๋ยวก่อนนะ น่ารักน่าชังจังเลย
โอ้บักหลาโอ้
โอ้ย
จุ๊บแม่จุ๊บลูกเนี่ย
บักหลาโอ้ย
หัวเพลงหยองเนาะ
นี่
โอ้ย เออย่อยรถลาเออย่อยรถลาเออ
ลูกไปที่จังเลย
เก่งมากเลยไม่ร้อง
เลื่อนไปเลยเลย เที่ยแรก
แม่นแรกครับผมก็เลย
เป็นไหนรู้สึก
ก็เลยสิบอยเมื่อ
เรื่องไหน
ก็เลยสิบอยเมื่อ
เอาไว้นี่เนาะ
เอาไว้นี่
เอาไว้นี่เนาะ
เพิ่นมีสัญชาตญาณนะครับเพิ่นแบบอยู่กับผู้ใดแล้วเขาอบอุ่นเขาสิเป็นแบบนี้แหละเนาะเด็กหน่อยเนาะ
เอออ่อน
อ่อนอ่อน
เอาเลยแล้วลูกกูลูกกู
สักเดียวลา
พ่อแม่ลูก
ว่าขอขึ้นยองได้
โอ้ยกะรอ
เอาเบิ่งอีกไทยพ่อแม่ลูก
อันตอนนี้เนาะ
นี่
จ้าเอ๋ ฮะ กำลังงงแล้ววันนี้
อ่าเป็นครอบครัวเลย
กำลังงงแล้ว
ไปหาหาปู่บิ๊กหรือยัง หาปู่
อยากไหม มาไหม มาแล้ว
อยู่กับปู่บิ๊กไหม
มาแล้วอุ้มหน่อยได้ไหม มาอุ้มหน่อยไหม อุ้มหน่อยไหม อุ้มไหม อุ้มได้ไหม จริงจริงจริง อ่ะจริงจริงจริง
ไม่ร้องเลยเก่งมากเลยน้องคุณ
จริง จริงจริง ทำเขาจับก่อนเราตัวเย็นจะไม่ร้องจริงจริงจริง
เก่งมากๆเลย
เป็นหัวกุ้งหอมแต่ปะคือว่าตัวเกี่ยวได้ป่ะนี่
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยอีหลีว่ะดิโอ้ย
ไม่นอนลูกแล้ว
ไห้อีหลี
ไงน้ำยังไง
ไม่รอดลูก
ที่จูนนะครับ
อย่าให้ได้ก่อนสิหอยน้ำ ให้อีหลีโอ้
แล้วกินหอดโตเกียว มีที่จูนป่ะครับ
สิชูมาแน่สิชูมาแน่
ไอ้ที่ร้านบาดี
บอดสุดหอลูก น้องโตเกียว
โอ้ร้านไหนน้ำมัน
นี่ก็ไงมัน
อันนี้ไม่ได้กิน โอ้ยอ่อนดี โอ้อันนี้ก็อ่อนดี โอ้หายแล้วมัน หายแล้วหายแล้ว หายน้ำ โอเคโอเคไปหาพ่อลูกไป หาพ่อหาพ่อหาพ่อ เอา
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 พูดอะไรมาดิ
เดี๋ยวนะ ถ้าร้านไหนละฮะเฮ้ยไหนน้ำมาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพอเธอเด้ออยู่กับพ่อเธอเลยนะโอเค
ไม่มาแล้ว เออ
ก็หายเนาะ
เออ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 